สวัสดีเพื่อนๆชาว Tinder ครับ
อืม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่โจ
แข็งแข็งตอนนี้เราอยู่ที่ถ้ำเขาหลวง อำเภอ เอ่อถ้ำเขาหลวงที่ขุนน้ำนางนอน
ครับ
ใช่ปะอะไรอย่าง
นี่ก็เป็นภายในถ้ำนะครับ บรรยากาศภายในถ้ำเป็นสีขาวแล้วก็มีแอร์ด้วย
ใช่
ถ้ำติดแอร์ถุย
ในถ้ำนี้เย็นนะ
มีรูป
ยายประวัติคร่าวๆก่อนที่จะลงถ้ำนะคะถ้ำนี้มีประวัติยาวนานมากเลยค่ะเกิดมาถ้ำเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนกลางนะคะถ้านับอายุจนถึงปัจจุบันเนี่ยค่ะประมาณหกร้อยกว่าปีแล้วถ้ำนี้นะคะจะไปปรากฏอยู่ในนิราศเมืองเพชรของสุนทรภู่ค่ะ
เอาเลยขี่ลงมาเท่ๆเลย
ใช่ แล้วจะไปอยู่ในโซเชียลครับ
ขับขึ้น
เดินขึ้นยี่สิบเอ็ดขั้นเดินลงเก้าสิบเก้าขั้น
ถ้าเดินนี่ก็เอียงขึ้นแล้ว มีอายุเท่าไหร่
ถึง สามพัน ปี
โอ้โหก่อน
ก่อนคริสตกาล
คริสตกาลอีกนะเนี่ย
ห้ามให้อาหารลิงครับ
โอ้โหทางลง โอ้โหพี่อ้ำ ยา สูงว่ะ
แค่นี้เองตึกสามชั้น
เหี้ย แม่ง
ไป
ไหวปะเนี่ย
ไอ้ลงเอาไว้อยู่แล้ว
นั่นดิ
ไอ้ขึ้นนี่แหละ
หวานเตะบอลมาเต็มที่เลย เจ็บปวดขาเลย
เดี๋ยวไปนอนแช่นี่พี่โจ้น้ำพุร้อน ไม่สูงไม่สูงแค่นี้เองตึกสองชั้นเอง อุ๊ <laughs> นึกว่าถึงแล้ว อืมมีหลวงพ่อปู่ครับอืม
ตรงนี้จะเป็นทางเดินที่สร้างมาสมัยรัชกาลที่
อันนี้บันได สี่
สี่นะครับแต่ตอนนี้
ปิดนะครับ
ปิดแล้วครับเพราะว่า
ชันมากครับ
ชันมาก
เกือบจะร้อย ร้อยห้าสิบองศาได้
ก็จะ ถ้าจะนอน
แทบจะนอนสไลด์ลงมาเลยครับ อืมช่องแสง
ถ่ายใกล้ๆดู
อันนี้ดิเล่นเดี๋ยวดูดูรูปน้อง